พี่พึ่งอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
อายุสี่สิบสามจ้ะ
เคยมีปัญหาอะไรบ้างไหมช่วงที่ผ่านมา
แรกมันจะไม่ค่อยมีแรงมันจะมึนหัว พอเป็นมากๆพอเราออกแดดมากๆเข้าทีนี้มันจะ ปวดเลยปวดท้ายทอยนี่
อืม จ้ะ
มาเบ้าตาไปหาหาหมอหมอคลินิกนะ
จ้ะ
กินยามันจะหายหายช่วงเรากินยาหรือนอนหลับเนี่ย พอเราทำทั้งวันตากแดดทั้งวันก็เป็นอีกหมอบอกว่ามันน่าจะเกี่ยวกับความเครียด
อืม จ้ะ
เป็นไมเกรนพอไปไปมามากลายเป็นความดัน มาเจอ pochong ตัวนี้แหละ
จ้ะ
ลองเอามากิน
หลังจากที่เราได้รู้จักกับ pochong แล้วเราก็ได้ทาน pochong ดีขึ้นยังไงบ้าง
ดีเรามีแรงขึ้นทำงานไม่เหนื่อย
อืม
มองดูสดชื่น
คือไม่เหนื่อยนี่เราลุยงานได้กี่โมงถึงกี่โมงยังไง
ปกติเลย
จ้ะ
แบบหกโมงเช้าไปถึงเจ็ดโมงนี่ลุยได้เลยบางทีผ่าเที่ยงเลย
โอ้โหพักเที่ยงก็ไม่พักแล้วเพราะว่าเรารู้สึกแข็งแรงใช่ไหมแล้วไมเกรนล่ะ
ไม่พักแล้วใช่ ไมเกรนก็เดี๋ยวนี้ไม่ปวดความดันก็ปกติไปวัดที่หมอปกติ
จ้ะ พอแข็งแรงขึ้นก็เท่ากับว่าเราทำงานได้มากขึ้น
ใช่
รายได้มากขึ้น
ใช่เราไม่มีหนี้แล้ว
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจ
ผมมนัสมิตรสัมพันธ์ครับ
ค่ะ ปัจจุบันคุณอายุเท่าไหร่ละคะ
ปัจจุบันอายุหกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้า ปีแล้วปัญหาสุขภาพของคุณอานี่คุณอาเป็นโรคอะไรอะคะ
ครับ ไอ้หัวเข่านี่แหละ
อ๋อ
มันเดินแล้วมันเดินลำบาก
ตรงหัวเข่าเนี่ยเหรอคะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ช่วงเนี้ยนั่งมันก็เจ็บนะตรงเนี้ยช่วงนี้ก็ต้องช่วงนี้สองช่วงเจ็บ
ก็ปวดเลย ค่ะ
ค่ามาตอนแรกมัน เก้าจุดเจ็ด หรือไงจำไม่ได้หรือเก้า
อืม
เก้ากว่านี่แหละ พอหยุดไปแล้วมันก็เหลือห้านะห้าเองห้ากว่ากว่าไอ้กรดยูริกที่มันทำให้เราเป็นปวดขาปวดอะไรพวกนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
มากินไปเขาบอกดีกินแล้วดีให้กินผมก็กินไปตามที่เขาแสดงว่าลูกเราก็ห่วงเราอะนะเราก็เลยกินไปมันก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มันดีขึ้นไม่เจ็บไม่หัวเข่าตะกี้เพิ่งทำเสร็จเนี่ยหลังคาเพิ่งปีนขึ้นปีนลง ก็ไม่เจ็บเมื่อก่อนไม่ได้โอ
จากเมื่อก่อนทำอย่างนี้ไม่ได้เล้ย
กลางคืนนอนไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้มันไม่เป็นละไม่เหนื่อยไม่อะไรนะตอนนี้มันดีขึ้นเยอะเลยดีขึ้น
ค่ะ ของดีแบบนี้ต้องบอกต่อใช่ไหมคะ
ครับของดีต้องบอกต่อ
อาการหนักสุดของโรคเบาหวานที่พี่เป็นนี่มีอะไรมั้งอะครับพี่
ก็ไม่มีแรงน้องแล้วก
อ๋อ็ เริ่มต้นจากไม่มีแรงนะ
ขาเลยจนมาพี่เดินไม่ได้น้ำตาลขึ้นโรสามร้อยว่านอนอยู่สามเดือน
อ๋อ
อาการหนักตาก็ผลามัวเลยได้ไม่เห็นพี่โทอย่างแรง
อืม ครับ
กะพี่โทถึงพี่ว่า
อืม
หมดความว่างทุกอย่างเลย ไม่รู้จะทำเพื่อเพราะร่างกายของผีก็ มันนั่น ทำไรก็ไม่ได้แล้ว
ครับแล้วผีมาพบกันไปได้ครับถึงทำให้ผีลุกขึ้นมาเดินได้มาทำงานมาใช้ชีวิตเกือบจะเป็นปกติได้ครับ
พี่มาพบกับ Pochong เนาะจ้าเราเดินไม่ได้ก็คือเราเดินได้เนาะ
ครับ
ซึ่งก็มีแรงเดินขึ้น
ครับ
กิน Pochong เนี่ยพี่พี่ว่าอาการของพี่จะดีขึ้นเรื่อย
ๆครับ
ซึ่งก็เทว่าจะปวดท้องเป็นประจำพี่ก็ให้ตอนนี้พี่ให้แต่ปวดท้อง
ปวดท้องให้ไปเลยนะ
ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่พี่ติ๋มนะครับที่ร่วมแชร์ประสบการณ์พูดคุยกันนะครับผม
เสียงตอบรับจากผู้ดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติ Pochong
จะพบเจอชีวิตที่ดีสุขภาพอนามัยที่ดี
Pochong นี้ช่วยชีวิตผมไว้จริงๆครับ
พี่กินมาแล้วแล้วก็อาการดีขึ้นมา
ผมกินแล้วมันเห็นผลหรอครับ เห็นผลดีดี
อาการไมเกรนของน้องดีขึ้นแต่แต่เจ้า
พอ Pochong นี่นะก็
ร่างกายแข็งแรงดีจริงๆ Pochong เนี่ยมันโอเคทุกอย่างก็ดีขึ้น
Pochong ดีจริงๆครับ
แล้วจะดีเหมือน
กินเราดีขึ้น
สุขภาพเราดีขึ้น
ที่แรกกับปีเดินได้
ป้าพิสูจน์แล้ว
วันนี้เราอยากให้คุณมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา ครอบครัวสุขภาพดีครอบครัว Pochong